ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมเนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเล่น map หก พี เอ็ม มาทุกคน เขาบอกว่าแบบนี้เนี่ยเป็น map ผีนะทุกคน คือมันเป็นเวลาหกโมงเย็นใช่ปะล่ะ แล้วครูเขาอ่ะให้พวกเราอะกลับบ้านนะทุกคน แล้วคือเราอ่ะจะต้องมาเอาของเพราะว่าเราอ่ะลืมสมุดไว้ที่โรงเรียน แล้วอย่างตอนนี้ปิดเทอมแล้ว แต่เราอ่ะลืมของไว้ นั่นเดี๋ยวเราอ่ะก็ต้องเข้าไปกันดีกว่าทุกคน เข้าไปในลิฟต์นี้ก่อนเลย เราจะเลือกเป็นชั้นสามมาทุกคน มาแล้วครับทุกคนชั้นสามเนาะ อืม เนี่ยนะครับทุกคนมีห้องต่างๆเนาะ ห้องเรียนของเรา นะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องอะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขอเล่นกับคนพวกนี้ดีกว่า เอาอดเล่นเลย เดี๋ยวผมขอไม่มีใครเล่นด้วยเลยอะ รู้สึกว่าฉากโรงเรียนนะครับทุกคนจะหลอนมากๆเลยเนาะ ดูสิ มืดมากๆเลยอะทุกคน นี่น่ากลัว นี่นะครับทุกคนแล้วก็เข้ามาแล้วเนาะ หก พี เอ็ม after lives the แปดสิบ years old คือโรงเรียนเนี้ยสร้างประมาณแปดสิบปีแล้วเนาะทุกคน เตือนไว้ในเกมนี้มีจัมป์สแกร์โปรดระวังไว้ด้วย ในสัปดาห์ในสัปดาห์นี้เนี่ยมันเป็นสัปดาห์กีฬาสีเนาะ แล้วฉันเนี่ยก็ต้องมา แล้วครูเขาเนี่ยให้ผมมาทำงานที่นี่ เอ้ย ในเวลากลับบ้านแล้วนะ กลับบ้านเดี๋ยวนี้ นี่มันหกโมงเย็นแล้ว คนครับ ตอนนี้หกโมงเย็นแล้วเนาะ คือเขาให้เรากลับแล้ว นี่มันห้องน้ำเหรอทุกคน เดี๋ยวห้องน้ำนะครับทุกคน เอ่อ ห้องนี้น่าจะเป็นห้องน้ำเหมือนกันเนาะ เออ ห้องน้ำหลายห้องเลยอะ โอเค ทุกคน อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นห้องภาษาไทยเนาะ นี่ครับทุกคน เหมือนเขาจะให้เรามาห้องนี้ป่ะ เพราะว่ามันเปิดได้นี่ ใช่ครับทุกคน เราอยู่ที่ห้องมสี่ทับสองเนาะ แน่นอนว่า ก็ไม่น่าจะมีอะไรทุกคน ไม่น่าจะมีอะไรนะ เดี๋ยวนะ ชั้นสามเหรอ เราอยู่ชั้นหนึ่งนี่ เรา เราต้องขึ้นไปชั้นสามนะครับทุกคน เออ ว่าแต่จะไปทางไหนวะ โอเค ทุกคน ผมขึ้นไปชั้นสามแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมประตูนี้มันมียันด้วยอ่ะทุกคน เดี๋ยวนะ ประตูนี้ไม่มียันนะครับทุกคน มหกทับสามไม่มียัน แต่ว่ามหกทับสี่มียัน เอ๊ะ มียัน เออ ไม่ใช่งาน ยันนะทุกคน ยัน ไหนว่าแท็บเล็ต เขาให้มา เขาให้มาเอาแท็บเล็ตนะครับทุกคน แล้วไหนแท็บเล็ตผมล่ะ มหกทับหนึ่งอะทุกคน แล้วผมเนี่ยก็เจอแท็บเล็ตแล้วครับทุกคน นี่ไงแท็บเล็ต ได้มาแล้วสักทีทุกคน กว่าจะได้มา เฮ้ยอะไรอะ ทุกคน เราปิดเสียงก่อนเนาะ ปิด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  โอเคครับทุกคนปิดแล้วเนาะ เฮ้ยทุกคนครับ คุณครูมา เฮ้ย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  สวยแล้วทุกคน ดูสิ ฉันบอกให้กลับบ้านยังไงล่ะ นี่มัน หกโมงเย็นแล้วนะ กลับบ้านเดี๋ยวนี้ แย่แล้วทุกคน เฮ้ย อะไรอ่ะ เออ มันเป็น วิธีในการเอาตัวรอดจากครูสมศรี เอ๊ะนะ คืออะไรเนี่ย เขาให้เราอะไปเอาร้อยอาไฟ นะครับทุกคน เราต้องไปที่ไหนอะทุกคน ผมไม่รู้อะ โอเค เราจะจุดไฟดีกว่า นี่ไง โอเค เรียบร้อยครับทุกคน จุดไฟต่างๆเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เหลือให้หาอะไรเนี่ย ผมเหรอ ให้หาทรงผมอะไรสักอย่างนึงครับทุกคน ไม่รู้คืออะไร ทรงผมในห้องนี้จะมีไหมเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับทุกคนว่าจะมีทรงผม อะไรเนี่ย burn hair and nail คือผมอะต้องกดตรงนี้ก่อนใช่ไหมอันหนึ่ง คืออะไรทุกคน เดี๋ยวนะ ต้องหาที่จุดไฟก่อน ต้องหาเทียนก่อน ห้องนี้ก็เหมือนจะไม่มีอะไรเลยอะทุกคน สวยแล้ว ห้องนี้ไม่มีอะไรเลยอะ เดี๋ยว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  ไม่มีอะไรเลยอะ โอเคครับทุกคนมา เดี๋ยวเรามาใส่ กันเลยดีกว่า เรียบร้อยครับทุกคน ทีนี้ก็หาอีกสองอันใช่ป่ะ น่าจะต้องหาอีกสองอันนะครับทุกคน ซึ่งตอนเนี้ย อีกสองคนหายไปแล้วครับทุกคน ไม่รู้กันว่าหายไปไหนเนาะ คือแบบเขาหายไปไหนกันก็ไม่รู้อ่ะ ก็เลยต้องมาแบบว่าลงอยู่คนเดียว เดี๋ยวจะลองหาใหม่ดูนะ ไม่มีแล้วอ่ะทุกคน เดี๋ยวจะลองขึ้นไปห้องเดิมดูสิว่าถ้าขึ้นไปห้องเดิมมันจะ เจออยู่ไหม ว้ายมันมา มันมา สวยละ ทางก็ตัน สวยแล้วครับทุกคน ทางตันเนาะ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ไว้งั้นคลิปนี้คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ไม่มีใครช่วยผมได้เลยสักคนหนึ่ง สู้ๆหน่อยสู้ๆทุกคนสู้ๆหน่อย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย